นี่ก็เป็นเทคนิคลงศาลาดำนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผู้เล่นที่เพิ่งสมัครใหม่สดๆร้อนๆหลังจากทำ quest รุ่งอรุณเสร็จก็สามารถลงได้นะครับ ก็ถ้าทำ quest เก็บหินไอ้นี่ครบนะ ก็สามารถลง C5 ได้เลย หินจัดการพลังเนี่ย หลักๆก็ damage และพลังป้องกันของเรามันจะมาจากไอ้นี่แหละครับ การจัดการพลังตรงนี้แหละ นะหิน ถ้ายังไม่ทำ quest จำได้ว่ามันจะให้มา4อัน ถ้าทำ quest รุ่งอรุณทั้งหมดเสร็จน่าจะได้อันนึง แล้วก็ทำ quest เสริมได้อีกอันนึง อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะได้มาเป็นทั้งหมด กี่ลูกวะเนี่ย6ลูกนะครับ พลังโจมตีกับพลังป้องกันอันนี้แล้วแต่จัดสรรเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้ามันนับตาม cap จริงๆนะ305ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่ามันเป็น cap ที่บวกเยอะสุดแล้วกัน หลังจาก305คือบวกน้อยลงไปแล้ว หรือใครอยาก boost เป็น318ก็จัดได้ครับก็แล้วแต่คนใครคิดว่าพลังป้องกันไม่จำเป็นนะ หลักๆคือไอ้นี่ให้ตรงแค่นั้นแหละ จะตีบอสตัวไหนก็ จัดการพลังให้ตรงนะครับ ประมาณนั้น ส่วน สิ่งที่มีผลนะครับ ก็จะเป็นพวก พลังโจมตีที่เป็นผลของ item นะครับ ประมาณนั้นพลังโจมตีไอเนี่ยไม่ต้องไปดูเลยนะครับ แล้วก็ อัตรา critical ใน skill นะครับ ไม่มีผลนะครับ รวมถึง add-on แล้วก็เอฟเฟกของ skill ด้วยนะครับ อย่างเช่นท่านี้ของผมนะครับ อันไหนวะ ทะลวงหัวใจนะครับ ที่จะลดพลังป้องกัน 20 นะครับ อันนี้ไม่มีผลนะครับ แต่ว่าเด้งเลือดมีผลนะครับ เด้งเลือดกับเรา ต้องพูดงี้เอฟเฟกที่ มีผลกับเราอ่ะแสดงผล แต่ว่าเอฟเฟกที่เป็น จะตัด debuff มอนอ่ะไม่มีผลกับมอนอย่างนี้ แล้วก็อัตรา critical ใน skill ไม่มีผลนะครับ จะถูกปรับเป็นถ้าจะไม่ผิดก็ 50% แต่ว่า มันสามารถเพิ่มได้ ในตรงนี้นะครับ ระดับ critical ตรงนี้สามารถ ทำให้เป็น 5 ได้ ก็จะบวกไปตามแต่ละระดับนะครับ ความเร็วเคลื่อนไหวก็เหมือนกัน เพราะงั้นก็ใส่ชุดนี้เถอะครับ <laughs> ทหารเซเลนเดียนะครับ ถ้าเล่นจบ ถ้าเล่น quest ปาเลเซียนะ เดี๋ยวก็ได้มา แต่ว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่มันบวกความเร็วเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้เป็นตัวรองของผมนะครับ เป็นตัวเปรียบเสมือนเป็นผู้เล่นใหม่ก็แล้วกัน นี้ผมก็ใส่คาตาน แต่ถ้าใครไม่มีอาวุธคาตานนะครับ ก็ใส่เป็น ตอน เล่น quest Awake เสร็จก็ได้ ก็จะเป็นดาบไอ้นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคาตานจะบวกพลังโจมตี monster 25 แค่นั้นเอง นะครับ อ๋อ แต่ถ้าไปลงทหารไม้ไผ่แนะนำให้ใช้ไอ้ ดาบคานิออนหรือว่า ดาเดเลียนนะครับ เพราะว่าทหารไม้ไผ่อ่ะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ ไม่ใช่ monster ส่วนสร้อยที่แนะนำก็จะเป็นสร้อยไคอานะครับ ซึ่งสามารถ ซื้อจาก NPC ที่อยู่ แบบหนึ่ง ที่อยู่หมู่บ้าน เทรนนะครับ อยู่หมู่บ้านเทรนตรงนี้ที่เป็นวัตถุดิบถ้าจะไม่ผิดนะ หรือช่างตีเหล็กนี่แหละนะครับ น่าจะเป็นช่างตีเหล็กมากกว่า อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ บนหัวยักษ์ตรงนี้ เทรน เข็มขัดใช้เป็นแทแบ็ก นะครับ หรือ อะไรก็ได้ที่มันแบบ บวกผลเอฟเฟกต์ดีๆนะครับ แทแบ็กนี่ผมมาใช้เพื่อกดใช้ skill เฉยๆนะครับ หรือถ้าใครโหดหน่อยก็ใช้เดโบเลกา3อันก็ได้ <laughs> รวยเกิน เดโบเลกา0ขีดนะครับ3เส้นก็จะบวกพลังโจมตี12หน่วยนะครับ ต่างหูผมใช้เป็นบวกพละกำลังนะ ส่วน แหวนปะการังผมใช้ไม่ใช่แหวนผมใช้เป็นปะการังเราพูดงี้ <laughs> บวก HP เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ น่าจะจบแล้วหินอาโทเอามากดใช้ก่อนเริ่มนะครับ ใช้เป็นหินนี่แหละ หินพลังอาโทนะครับ หรือจะใช้เป็นดวงดาวเพเลก็ได้นะครับ กดใช้ก่อนเริ่ม หินอะไรสักอย่างจริงๆมันควรจะเป็นหินไอ้นี่ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ จริงๆมันควรเป็นหินไอ้นี่ เนี่ย <laughs> พลังโจมตีบวก13นะครับ ความเร็วโจมตีด้วย จริงๆควรใช้หินไอ้นี่ แต่ว่ามันแพงเกินนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีขายด้วยป่ะ มีคนขายแค่15อัน สำหรับหินยูแล้วก็ อย่างอื่นก็แนะนำไปหมดแล้วอ้ออาวุธเสริม จริงๆควรใช้เป็น คูทุมวีนะครับ หรือ โคดไอ ดวงดาววีนั่นแหละ แต่ว่า อันนี้ผมแบบมีแค่อันเดียวที่อยู่ตัวหลักนะครับสำหรับคูทุมวี ก็ใช้เป็น นูโวแทนก็ได้หรือ จะมีอีกชิ้นหนึ่ง จริงๆควรใส่คูทูมวีแหละ แต่ใครที่ทิ้งตัวไว้แบบผมแล้วไม่อยากใส่นูเวลก็จะมี อีกตัวหนึ่ง ที่เป็น ของบวก HP 50 แล้วก็ นี่ Pairing นะครับ บวก HP 50 แล้วก็พลังโจมตี monster 5 ถ้าอัพถึง V นะ มีคน ทำ อาราสีดำเจ็ดได้ โอเค ประมาณนี้แล้วส่วนเกาะเนี่ยดีสุดก็คือใช้เกาะเทพผู้ล่วงลับนะครับ จะได้พละกำลังได้ status เยอะเทพผู้ล่วงลับ แต่ถ้าใครทิ้งตัวไว้แบบผมก็ ใช้เป็นลูนินก็ได้ มันจะบวกพลังโจมตีแล้วก็ HP 150 นะครับ หรือผู้เล่นใหม่ก็ใช้เกาะบอสไปนั่นแหละดีแล้วครับ ผมทิ้งตัวไว้ผมก็ใช้เป็นลูนินนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูว่า เดี๋ยวขอดู ขอเปิดอะไรมาดีให้ดูก่อน สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ใช้เป็น แบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ บวกเลือดไปล้วนๆเลยก็ได้ เอาโคเบลินุเนี่ยยัดทุกช่องไปเลยก็ได้แล้วก็ การต้านทานสถานะไม่มีผลนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเลยเนี่ย อันนี้เป็นเซตที่ผมใช้ฟาร์มโกเลมเฉยๆไม่มีอะไร ทุกช่องใส่โคเบลินุสไปให้หมดเลยนะ บวก HP ไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าตายมอนตรงเนี้ยมันนีไม่แตกนะครับ ไม่ต้อง ซีเรียส ส่วนเซตที่ผมจะใช้ ตอนนี้ก็คือจะเป็นเซตนี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตี monster นะครับ เน้นไปหลักๆ ใส่หุ่มไว้ป้องกัน ใส่นี่ไว้ป้องกันความเสียหายจาก monster นะครับ ใส่นี่ไว้โจมตีแรงขึ้นกับ monster นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ไม่รู้จะใส่อะไรอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> ใส่เป็นเลือดไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ มาดูกันว่า เนี่ยมันไม่มีผลจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน โอเค let's go โชว์ชีนี5ให้ดูเลย ชีนี6ชีนี7ยังไม่ไหวนะ <laughs> ขี้เกียจเล่นด้วยแหละประเด็น เดี๋ยวคอมแรงๆกว่านี้ก่อนค่อยเล่นนะครับ พยายามทำไอตัว ทหารไม้ไผ่อยู่ แต่ว่า อย่างแหลกเลยอะ <laughs> ทหารมันเยอะอะแล้วทำให้คอมผมแหลกโคตรเศร้าเลย โอเค อ๋อแล้วก็ถ้าอยากให้ตีมอนแรงขึ้นก็ ให้ความรู้ ของบอสตัวนั้นๆเป็น S ก่อนก็ดีนะครับความรู้มีผลนะครับกับการ กับความเร็วกับ damage ก็แล้วกันกับ damage ที่ลงกับบอส ยิ่งความรู้ยิ่งระดับความรู้เยอะ damage ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ แป๊บเดียวจะครึ่งหลอดแล้ว
Rise again as my servile race!
รอ เป็นบอสที่ warp เก่งจังเลย อาจติดซีซี คิดแล้วก็อยากให้ตาซีซีมีผลอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ผมส่วนใหญ่ผมก็ตายเพราะซีซีนี่แหละไม่ใช่อะไร C6 นะ C5 ไม่ ชิวๆแล้วไปไหนละนะ
Mother, save me! Rise again as my servile race!
เรียก อ๋อลืมแนะนำเทคนิคการใช้ skill ไปเดี๋ยวจบนี้ก่อนนะอ๋อโอ้เจ็บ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  เรียบร้อย2 นาที 3 วินะครับ easy easy อ่ะ ลืมเรื่องเทคนิคการใช้ skill ไปถ้า patch มีการปรับใหม่นะครับให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวก skill แต่ละอาชีพนะฮะมีการคงกระพันกับมอนนะครับอย่างเช่นของหลันใช่ไหม จะเป็น skill ของก้าวย่างอะไรสักอย่างลืมชื่อ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โจรไม่ใช่ มันอยู่ในคันนี้แน่เหรอวะ ที่ ปลุกพลังลูกเตะฉับพลัน เอาง่ายๆอ่ะหลบหลีกฉุกเฉิน คงกระพันกับมอนแน่นอนนะครับ เห็นบรรทัดล่างสุดไหมสี ม่วงเกือบน้ำเงิน <laughs> คงกระพันจาก monster ขณะใช้นะครับ ใช้ก็จะเป็น shift แล้วก็ทางซ้ายหรือทางขวานั่นแหละ มันจะคงกระพันกับมอนแต่ว่าก้าวย่างปีศาจอยู่ไหนวะ อยู่ด้านล่างเหรอก้าวย่างปีศาจ ไม่ใช่กระโจนแน่นอน อ๋อนี่ไงก้าวปีศาจ คงกระพันจาก monster ขณะใช้ทักษะตรงนี้นะครับ แต่ว่ากับคนก็เหมือนเดิมสลับ super armor กับคงกระพัน แต่ว่าถ้าอยู่กับ monster ตรง super armor จะเป็นคงกระพันนะครับ ประมาณนั้นแหละ อันนี้เผื่อใครไม่ได้อ่าน patch นะครับ ผมก็ไม่ได้อ่าน patch เหมือนกัน พวกนี้ก็เพิ่งรู้มาจากเพื่อนเหมือนกันแหละ อ๋อเมื่อกี้จริงๆต้อง กดไอ้นี่ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร กด อันนี้ก็จะเป็น buff โบสนะครับ ที่ผมกดมา ซึ่งโบสจะมีอยู่ ที่ผมจำได้จะมี2ที่นะครับ3ที่แล้ว <laughs> ก็จะมีที่หมู่บ้านตรงนี้แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีอยู่ตรงนี้จะเป็นถ้ากดแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็จะอยู่แถวนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้มั้ง ยาซุก หรือสักที่นะครับ ที่อยู่แถวๆมุมนี้แหละ นะมุมนี้ <laughs> มุมนี้ มุมนี้ <laughs> มันจะเป็นบ้านที่มีโต๊ะข้าวต้มนะครับ ในเมืองนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ บอกไว้เฉยๆนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นยางซุกนี่แหละนะครับ หรือนาเยแหละ แถวๆนี้ อันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครจะมาตีตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ปลาโปด แล้วก็จะมีเซตอาหาร เซตอาหารใช้เป็นตีมอนนะครับ แต่อันนี้ผมลืมเปลี่ยนนะครับ ผมเพิ่ง ท้อแท้จากการ ทำ C6 นะครับ ของทหารไม้ไผ่ <laughs> เพราะว่ามันแหลกเกินนะ <laughs> เพิ่งวิ่งมาถึงก็ถ่ายคลิปเลยนะครับ ลืมกดไอหิน ลืมกดอะไรด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน C5 ของบาลีมันง่ายๆอยู่แหละ นะ ก็จะมีกดบัฟโบดแล้วก็อาหาร แล้วก็จะเป็นยานะครับ กดยาวนยาก็ได้ หรือว่าจะเป็นก็แล้วแต่คนนะ ยาแล้วก็น้ำหอมอันนี้แล้วแต่เลย แล้วก็จะมีเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับ เป็นอาหาร ของกดใช้ อาหาร นะครับ จะเป็น อันนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ว่าตายแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไร มันอาหารมันไม่หายนะครับ แต่ก็เป็นเหล้านะครับ ลดความเสียหายเพิ่ม หรือจะใช้เป็น ซุปหางวัวก็ได้นะครับ บวกเลือดเพิ่มกับพละกำลัง แต่ว่า ต้องจัดการมอนภายใน 30 นาทีนะ ไม่งั้นใช้อีกก็ 22 ชั่วโมง ไว้เล่นวันใหม่ไป <laughs> นะครับสำหรับเทคนิคการกินอาหารเพิ่มเติมก็มีประมาณนี้ แต่แนะนำคือไม่ต้องกินหรอกมันบวกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ราคาแพงด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือ ผมพูดอะไรตกหล่นไปก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อ้อผมลืมใช้เข็มขัดแทแบ็กให้ดูโอ้ยน่าเสียดายแต่ว่ามันใช้ได้นะ ใช้ได้ <laughs> ลืมใช้ให้ดู ใช้ตอนตีมอนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะ See you.